แล้วพี่น้องฟังเรื่องราวรู้จักเรื่องราวของทักษิณ ที่โกงบ้านกินเมืองทำความชั่วมาตลอดเนี่ย ไอ้หน้าอย่างเงี้ยมันสมควรจะเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยไหมครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ทั้งโลกเนี่ยครับท่านดูสิครับเขาจัดให้เป็นผู้นำที่เลวที่สุด อันดับหนึ่งเลยนะครับ นี่นิตยสารฟอร์บนะไม่ใช่ผมพูดเองนะผมไม่ได้เป็นคนจัดอันดับนะ แต่ไอ้พวกลิ้วล้อแม่งมาสนับสนุนบอกยกย่องเป็นวีรบุรุษ เนี่ย นิตยสาร ดังๆทั้งโลก เขาจัดเป็นลำดับผู้นำที่เลวที่สุดอันดับหนึ่งด้วยครับ อันนี้แหละคือพ่อคุณอุ๊งอิ๊งพ่อคุณได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้นำที่เลวที่สุดในโลก มันจึงมาถึงบทสรุปของผมนี่นะครับ ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องคดีอย่างเดียวหรอก อยากจะบอกพี่น้องประชาชนไทยว่า พวกเราเนี่ยครับ ต้องรู้จักแยกแยะ คนดีคนเลว แล้วเราก็ต้องให้ข้อมูลความรู้กับพี่น้องประชาชนของพวกเราด้วยว่าการจะไปยกย่องใครเป็นวีรบุรุษเนี่ยแหละครับต้องดูด้วยว่าหน้าอย่างเงี้ย นะครับ เพราะนั้นระหว่างวีรบุรุษกับทรชนของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาควรจะได้รับ สมญานามและได้รับการยกย่องเป็นอะไร ขอให้พี่น้อง ตัดสินเองและก็บอกกันต่อๆไปว่าคนผู้นี้สมควรจะเป็นวีรบุรุษหรือทรชนประชาธิปไตยครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมก็ มาคุยกับพี่น้องเพียงแค่นี้แหละครับ เพราะว่าไม่อยากให้พวกเราและพี่น้องประชาชนหลายคนไปใจอ่อนสงสารว่าโอ้ไอ้นี่มันก็ยอมติดคุกแล้วมันยอมรับกระบวนการยุติธรรมแล้วควรจะยกย่องมึงยอมรับกระบวนการยุติธรรมพ่อมึงสิ มึงหนีไปตั้ง17 ปี มึงด่าศาลมาตลอดด่ากระบวนการยุติธรรมมาโดยตลอดใช่ไหมกลับมาแล้วมึงยังมาทำความเหี้ยต่ออีก และมึงบอกว่าพ่อมึงเคารพกระบวนการยุติธรรม ก็ยุติธรรมของพ่อมึงอาจจะไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมของ บ้านเมือง กระบวนการยุติธรรมของบ้านเมือง ไม่เคยเคารพ นี่เข้าไปในเรือนจำก็คงไปทำอีกล่ะครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวคุกแตก เพราะว่าพวกผู้ถูกคุมขังด้วยกันมันอาจจะนึกว่าไอ้หานี่แม่งมีอภิสิทธิ์กว่ากูไอ้นู่นก็ดีกว่ากินดีอยู่ดีอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวคุกแตกเหมือนแบบเนปาลขึ้นมาหรอกครับ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็ ต้องขอบคุณพี่น้อง ที่พวกเรา เป็นชมรมของคนที่รักความจริงเป็นหนึ่งเดียว เพราะมีคนแบบท่านนี่แหละครับ บ้านเมือง ถึงจะอยู่ได้ ถึงจะเจริญต่อไปได้ เพราะฉะนั้นไม่เพียงว่าเราจะต้องปฏิรูปบ้านเมืองอย่างที่คุณธนงขันทองพูด หรือที่หลายท่านจะมาพูดต่อๆไปนี่แหละครับ ผมคิดว่าพวกเราต้องเป็นกำลังสำคัญของแผ่นดิน เพราะถ้าไม่มีพวกเราในวันนั้น ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เราเปล่งคำขวัญร่วมกันว่า อุ้งอิงออกไปทักษิณติดคุกเอาอุ้งอิงออกไปทักษิณติดคุกอุ้งอิงออกไปทักษิณติดคุกมันจึงปรากฏเป็นจริงครับเพราะพวกเราครับขอบคุณมากครับ